ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ ข่าวลือองค์กรลับที่คอยแทรกแซงทุกประเทศเพื่อจัดระเบียบโลก สหรัฐกับฐานทัพในไทยระเบียบโลกใหม่และรัฐบาลลับใต้ดิน การเมืองเรื่องทฤษฎีสมคบคิด หนึ่งในทฤษฎีสมคบคิดยอดนิยมในไทย หากไม่นับเรื่องหนีไปบวชที่นครศรีธรรมราช ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่าสหรัฐอเมริกาพยายามเข้ามาสร้างฐานทัพในประเทศไทยและทำให้ไทยนั้นได้ตกเป็นหนึ่งในจักรวรรดิ อันยังจะส่งผลให้ประเทศไทยได้ตกเป็นทาสของประเทศอื่นไปในที่สุด ล่าสุดเราได้เป็นประจักษ์พยานเห็นกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปส.ออกไปยื่นหนังสือที่สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เรียกร้องให้สหรัฐหยุดแทรกแซงกิจการภายในประเทศ หรือกระทั่งนักแสดงจารุณีสุขสวัสดิ์ก็ให้สัมภาษณ์ในสื่อไทยว่าไม่ต้องการเป็นทาสของอเมริกาและไม่ต้องการเป็นทาสของใครทั้งสิ้น ทั้งวิธีคิดเรื่องการสร้างฐานทัพวิธีคิดเรื่องการตกเป็นจักรวรรดินิยมนั้น ดูราวกับหลุดมาจากยุคสงครามเย็น ซึ่งจะว่าไปแล้วก็เป็นช่วงที่สหรัฐรุกคืบทำงานการเมืองกับประเทศไทยเช่นเดียวกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศอื่นๆซึ่งกลายเป็นยุทธภูมิชั้นดีในการรับมือความตึงเครียดของสงครามเวียดนามและการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ ไม่ว่าจะในแง่การเป็นพื้นที่ที่ถูกใช้รองรับการขยายตัวของระบบทุนนิยมแบบอเมริกาหรือแม้แต่อุดมการณ์เสรีประชาธิปไตยเองก็ตาม สหรัฐดำเนินนโยบายปราบปรามคอมมิวนิสต์ในอินโดจีนอย่างรุนแรงเนื่องจากวิตกถึงการล่มสลายของภูมิภาคนี้ตามทฤษฎีโดมิโน ซึ่งจะส่งผลให้สหรัฐในฐานะเจ้าจักรวรรดิสูญสิ้นอิทธิพลเหนือเอเชียตะวันออกไกลนั่นเอง แต่นี่ก็เป็นเรื่องที่ล่วงผ่านมาแล้วหลายทศวรรษ ระดับว่าประธานาธิบดีเดไวท์ไอเซนฮาวคาดไม่ถึงว่านโยบายระหว่างสหรัฐกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคสงครามเย็นที่เขาผลักดันนั้น ยังทรงอิทธิพลอยู่ในความคิดของคนกลุ่มหนึ่งได้ขนาดนี้ จะว่าไปแล้ว ทฤษฎีสมคบคิดกับการเมืองก็ไม่ใช่เรื่องที่ห่างไกลกันนัก ลำพังการเมืองในสหรัฐอเมริกาเองก็ปลุกปล้ำกับทฤษฎีสมคบคิดมาไม่น้อย ไล่มาตั้งแต่แผนลอบสังหารจอห์น เอฟ. เคนเนดี อดีตประธานาธิบดี จนมาถึงการถือกำเนิดขึ้นของคิวอานอน ที่กลายมาเป็นการบุกรัฐสภาสหรัฐ เมื่อเดือนมกราคมในปี 2021 ที่ผ่านมา เว็บไซต์พจนานุกรม Merriam-Webster นิยามคำว่าทฤษฎีสมคบคิดไว้ว่าเป็นทฤษฎีที่ใช้อธิบายเหตุการณ์หรือสถานการณ์บางอย่าง ว่าเป็นผลมาจากแผนการลับโดยกลุ่มที่มีอำนาจ หรือเป็นทฤษฎีที่ยืนกรานว่ายังมีเรื่องสำคัญที่ถูกผู้มีอำนาจบางกลุ่ม ปกปิดเอาไว้เป็นความลับจากสาธารณชน ทฤษฎีสมคบคิดที่หลายคนเคยผ่านตามมาก่อน น่าจะเป็นระเบียบโลกใหม่หรือ New World Order ว่าด้วยความเชื่อที่ว่ามีรัฐบาลโลกคอยปกครองและชักใยประเทศอื่นๆอยู่ และถือเป็นหนึ่งในทฤษฎีสมคบคิดที่ฝังรากลึกในสังคมอเมริกันมากที่สุดทฤษฎีหนึ่ง เดิมทีมันถูกพูดถึงในกลุ่มวัฒนธรรมต่อต้านหรือ Counter Culture อย่างการต่อต้านรัฐบาลในเวลานั้น หรือกลุ่มคริสเตียนบางลัทธิที่เชื่อว่าโลกจะมาถึงจุดจบพร้อมกับการอุบัติขึ้นของปฏิปักษ์ของพระคริสต์ คำว่าระเบียบโลกใหม่หรือ New World Order นั้นมีความหมายในการเมืองอยู่จริง คือหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งส่งผลให้ผู้นำหลายประเทศเห็นถึงความพินาศและบาดแผลอันเกิดจากความขัดแย้งทางการเมือง จึงมองหากติการะบบระเบียบการปกครองระหว่างประเทศขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียซ้ำอีก นำมาสู่การตั้งสันนิบาตชาติ League of Nations ซึ่งมีจุดประสงค์คือการเพื่อป้องกันสันติภาพโลกให้ดำรงอยู่ ก่อนจะล้มเหลวอย่างน่าเศร้า เมื่ออีกไม่กี่ปีต่อมา โลกก็ได้เคลื่อนตัวไปสู่สงครามโลกครั้งที่สองอย่างเป็นทางการ มีผู้ให้ข้อสังเกตว่า ฐานวิธีคิดที่เชื่อว่ามีรัฐบาลลับใต้ดิน ที่คอยบงการเหล่าผู้นำประเทศมหาอำนาจทั่วโลกนั้น มีรากมาจากสมาคมจอห์นเบิร์ชหรือ The John Birch Society กลุ่มอนุรักษ์นิยมขวาจัดที่ก่อตั้งขึ้นโดยโรเบิร์ตเวลจูเนียร์นักธุรกิจที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์เข้าเส้น ช่วงที่สมาคมจอห์นเบิร์ชยังเรืองอำนาจอยู่นั้น ได้มีบันทึกว่า พวกเขาเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อที่ว่าด้วยภัยร้ายแรงของคอมมิวนิสต์ รวมทั้งประกาศว่าประธานาธิบดีเดไวท์ไอเซนฮาวเป็นสายลับจากคอมมิวนิสต์ ผ่านทางวิทยุกระจายเสียงกว่า 500 รายการ ยังไม่นับรวมถึงจดหมายเวียนที่พูดถึงสหรัฐอเมริกาที่กำลังถูกลัทธิคอมมิวนิสต์แทรกแซง บวกกับที่เวลานั้นเป็นช่วงสงครามเย็น การผลิบานของกลุ่มฮิปปี้กับยาเสพติด ซึ่งมักจะต่อต้านรัฐบาลโดยธรรมชาติ และหลงไหลในวัฒนธรรมต่อต้านอยู่แล้ว วิธีคิดที่ว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกานั้น มีโอกาสถูกใครสักคนที่อาจไม่ใช่คอมมิวนิสต์ก็ได้ครอบงำอยู่ ซึ่งแพร่กระจายไปทั่วสังคม ทฤษฎีสมคบคิดที่ว่าด้วยระเบียบโลกใหม่ยังเชื่อว่าหนึ่งในการจัดระเบียบคือการควบคุมประชากรของมนุษย์ ผ่านนโยบายวางแผนครอบครัวของรัฐบาล ในการเข้าถึงการคุมกำเนิดไปจนถึงการทำแท้ง หรือการเข้าถึงวัคซีนเพื่อป้องกันโรคตามธรรมชาติต่างๆ ตั้งแต่โปลิโอ บาดทะยักไปจนถึงโควิด-19 ในขณะที่บางสายก็เชื่อว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือการทำสงคราม คือหนทางหนึ่งในการควบคุมจำนวนประชากรตามทฤษฎีมานทูเซียนของโทมัสมานเซียส นักวิชาการชาวอังกฤษในศตวรรษที่ 18 ซึ่งเชื่อว่าในอนาคต มนุษย์จะประสบมหันตภัยครั้งใหญ่เมื่อประชากรล้นโลก แม้จะฟังเป็นเรื่องที่หลุดโลกขนาดไหน แต่ผลความเชื่อทฤษฎีสมคบคิด ก็สร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าขึ้นในชีวิตได้จริงๆ ตุลาคมในปี 2016 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมชาย2คนในข้อหาสะสมอาวุธปืน เพื่อเตรียมพร้อมรับมือมหันตภัยจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ ซึ่งรัฐบาลสหรัฐเป็นผู้ควบคุมและสั่งการ หรือที่รู้จักกันในชื่อของโปรเจกต์ HAARP ซึ่งมีอยู่จริง โดยที่เป็นโปรเจกต์วิจัยชั้นบรรยากาศของมหาวิทยาลัย阿拉สกาแฟร์แบงค์เพื่อกันไม่ให้มนุษย์สื่อสารกับพระเจ้า อันจะนำไปสู่ความยุ่งยากในการจัดระเบียบโลกใหม่นั่นเอง ระเบียบโลกใหม่ยังโยงไปถึงสมาคมลับอิลูมินาติ ที่ตอนนี้น่าจะกลายเป็นหนึ่งทฤษฎีสมคบคิดที่อยู่ในแวดวงวัฒนธรรมกระแสหลักที่สุดแล้วตั้งแต่คอมิก อิลูมินาติของค่ายมาเวลที่พูดถึงกลุ่มองค์กรลับซูเปอร์ฮีโร่แถมไปปรากฏใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ในปี 2022 ในฐานะยอดมนุษย์จากอีกจักรวาลคู่ขนาน นิยาย Angel and Demon ในปี 2000 ของนักเขียนชาวอเมริกันแดนบราวน์ซึ่งว่าด้วยกลุ่มอิลูมินาติที่หวังจะระเบิดกรุงวาติกัน รวมทั้งอุตสาหกรรมดนตรีที่หลายคนอาจเคยเห็นสัญลักษณ์มือสามเหลี่ยมของเจซีแรปเปอร์ชื่อดัง ซึ่งก็ไม่เกี่ยวอันใดกับอิลูมินาติ แต่หมายถึงร็อกอเฟลล่าซึ่งเป็นค่ายเพลงที่เขาร่วมก่อตั้งขึ้น โดยรูปมือสามเหลี่ยมหมายถึงเพชรในฐานะก้อนหินประเภทหนึ่งที่มีมูลค่าสูงลิ่ว จนเจ้าตัวถูกโยงไปว่าเป็นคนที่องค์กรลับดังกล่าวส่งมา ทั้งนี้องค์กรลับอิลูมินาติมีตัวตนอยู่จริงตั้งแต่สมัยยุคเรืองปัญญา โดยอิลูมินาติเป็นชื่อองค์กรลับที่ก่อตั้งขึ้นทางตอนเหนือของบาวาเรียประเทศเยอรมนี ก่อนจะแยกตัวจากกันในปี 1785 เมื่อรัฐบาลหวาดหวั่นว่าองค์กรลับซึ่งเกิดขึ้นอย่างเฟื่องฟูในเวลานั้น จะกลายมาเป็นต้นทานของการล้มล้างระบอบกษัตริย์และศาสนาคริสต์ในบาวาเรีย ทั้งยังไม่ปรากฏหลักฐานว่าองค์กรอิลูมินาติในบาวาเรียนั้นมาพบเจอกันหลังจากปี 1785 ด้วย อิลูมินาติกลับมาอยู่ในความสนใจของสื่อกระแสหลักอีกครั้ง ราวศตวรรษที่ 20 เนสตาเฮเลนเว็บสเตอร์ นักเขียนชาวอังกฤษ ซึ่งเป็นผู้ปลุกผีอิลูมินาติขึ้นมาอีกครั้ง ว่าองค์กรลับดังกล่าวนี้เป็นแขนขาของชนชั้นสูงชาวยิว ที่หวังจะครอบงำทั้งโลก ผ่านการเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ บวกรวมกันกับเป็นช่วงเวลาที่โลกเคลื่อนตัวสู่วัฒนธรรมอินเทอร์เน็ต อิลูมินาติรวมถึงความเชื่อลี้ลับต่างๆ เช่นเยติ เนสซี มนุษย์ต่างดาว หรืออีกหลายๆ อย่าง จึงเป็นเสมือนของหวานสำหรับนักลุยโลกอินเทอร์เน็ต จนกลายมาเป็นมีมเป็นวัฒนธรรมกระแสหลักที่เห็นผ่านตากันได้รายวัน หรือล่าสุดกับคิวอานอน กลุ่มคนที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดว่ามีคนจำนวนมากที่เข้าลัทธิบูชาซาตาน กินเนื้อคนหรือค้ามนุษย์ เพื่อมุ่งหวังจะโจมตีโค่นล้มโดนัลด์ทรัมป์ที่เวลานั้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่ โดยมีหลักฐานคร่าวๆว่าคิวอานอนปรากฏตัวในโลกอินเทอร์เน็ตราวปี 2017 หรือ 1 ปีให้หลังที่ทรัมป์ได้รับการเลือกตั้ง ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตที่เรียกตัวเองว่าคิวได้โพสต์ข้อความลงบน 4chan เว็บบอร์ดอิสระว่า เขามีหลักฐานว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลสหรัฐพยายามครอบงำรัฐบาลของทรัมป์ วอลเตอร์คิม นักเขียนชาวอเมริกัน เจ้าของเรื่อง Up in the Air ซึ่งได้ถูกไปสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยในชื่อเดียวกันในปี 2009 ได้วิเคราะห์ว่า เหตุผลที่ทำให้ทฤษฎีสมคบคิดของคิวได้ถูกพูดถึงและแพร่กระจายไปเป็นวงกว้างนั้น ไม่เพียงแต่อิทธิพลของโลกอินเทอร์เน็ตที่ทรงพลังกว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ยังรวมไปถึงวิธีการโพสต์ของคิว ซึ่งมักจะทิ้งเป็นคำใบ้ให้คนไปตามสืบมากกว่าจะระบุเนื้อหาโดยชัดเจน หนึ่งในคำสำคัญที่คิวโพสต์ก็คือ ตามเจ้ากระต่ายขาวไป หรือ follow the white rabbit เพื่อกระตุ้นให้คนอ่านตามปะติดปะต่อกับคำใบ้เอาเอง บนโลกอินเทอร์เน็ตไม่ได้อยากเป็นคนอ่าน พวกเขาอยากเป็นคนเขียนเล่าเรื่อง ไม่ได้อยากได้คำตอบที่ทิ้งไว้ให้ แต่อยากได้คำตอบซึ่งพวกเขาเป็นคนหามาได้ต่างหาก ซึ่งจะว่าไปแล้วก็เหมือนจะจริง เมื่อพินิจจากวัฒนธรรมนักสืบโซเชียลที่แพร่กระจายไปทุกหย่อมย่าอยู่ในตอนนี้ การบุกรุกอาคารรัฐสภาสหรัฐเมื่อเดือนมกราคมในปี 2021 ที่ผ่านมา ก็มีรากฐานบางส่วนมาจากกลุ่ม QAnon ภายหลังจากที่รีพับลิกันและทรัมป์แพ้การเลือกตั้งในปี 2020 กลุ่มคนที่สนับสนุนทรัมป์ซึ่งจำนวนหนึ่งเป็นกลุ่มคนจากคิวอานอน รวมทั้งกลุ่มการเมืองขวาจัดในนาม National Anarchist Movement และ America First Movement บุกเข้ารัฐสภา เพื่อป้องกันไม่ให้วุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร ประกาศรองรับชัยชนะของโจไบเดนจากพรรคเดโมแครต พ้นไปจากนี้ทฤษฎีสมคบคิดยังกินพื้นที่ไปทางวัฒนธรรมกระแสหลักอื่นๆ ที่นอกเหนือไปจากเรื่องการเมืองด้วย ลำพังในอุตสาหกรรมดนตรีของสหรัฐอเมริกาก็มีทฤษฎีสมคบคิดมากมายเต็มไปหมด นับตั้งแต่พอลแมคคาร์ทนีย์สมาชิกวง The Beatles อันเกรียงไกรนั้น แท้จริงได้เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 1966 ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่เพื่อจะให้วงเดินหน้าต่อไปได้ ค่ายเพลงและสมาชิกคนอื่นๆ จึงว่าจ้างชายคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนแมคคาร์ทนีย์ทุกกระเบียดนิ้วให้มาเป็นแมคคาร์ทนีย์ร่างจำลอง แล้วกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับประเทศ พร้อมวลี Paul is dead หรือพอลตายไปแล้ว จนคนพากันจ้องจับผิดพ่อหนุ่มแมคคาร์ทนีย์กันทั้งเมือง แม้กระทั่งเมื่อแมคคาร์ทนีย์ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารไลฟ์ในปี 1969 ซึ่งหลายคนก็ไม่ปักใจเชื่อ เพราะอาจจะเป็นแมคคาร์ทนีย์ร่างจำลองมาให้สัมภาษณ์ออกสื่อก็เป็นไปได้ ในทางกลับกันก็มีแนวคิดที่เชื่อว่าตอนนี้เอลวิส เพรสลีย์ราชาร็อกแอนด์โรลยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง ถึงขั้นมีหนังสือ Is Elvis Alive ในปี 1988 ที่ติดอันดับขายดีอยู่พักใหญ่ บ้างก็ว่าเขาต้องกู่ข่าวการเสียชีวิตขึ้นมานั้น เพราะแท้ที่จริงแล้วเพรสลีย์เป็นสายลับให้รัฐบาลอเมริกา ซึ่งกำลังเตรียมรับมือกับการเข้าสู่สงครามเย็นในเวลานั้น บ้างก็ว่ามีปัญหากับเจ้าพ่อมาเฟีย จึงต้องปล่อยข่าวว่าเสียชีวิตแล้วหลบไปกบดาน หรือบ้างก็ว่าเขาทำงานให้ FBI และจำเป็นต้องลบตัวตนทิ้งเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นลง อย่างไรก็ตาม หากเรากลับมามองเรื่องที่สหรัฐพยายามเข้ามาครอบงำการเมืองไทย และหวังทำให้ไทยกลายเป็นเมืองขึ้นในศตวรรษที่ 21 ด้านหนึ่งก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่า รากฐานของมันย่อมผสมผสานจากสารพัดแนวคิดที่ปลูกฝังกันมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น แนวคิดแบบชาตินิยมโดยรัฐไทยที่ป่าวประกาศว่าไม่เคยเป็นเมืองขึ้น ความภาคภูมิใจในเอกราชหรือตำนานการกู้ชาติที่ปรุงแต่งกันขึ้นมาไม่รู้กี่ด่าน ไม่มากก็น้อยน่าจะมีส่วนช่วยถักทอแนวคิดที่สร้างความเป็นอื่นขึ้นมา และคายออกมาเป็นความหวาดกลัวต่อชาติตะวันตกในที่สุด ซึ่งเรื่องนี้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใด แชร์ความคิดของท่านได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai Fang มาโดยตลอดครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุข สมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ